ครับ มาแล้วครับ สินค้าที่ทุกคนต้องการครับ ต้องทารอพี่น้อง ขายอครับ เข้าแล้วพี่น้อง เข้ามาเมื่อวานนะครับผม มาแล้วครับ 9 ศอก 10 ศอกครับผม 7 8 9 ครับ 10 ศอก 10 ศอกตอนนี้เหลือบ่หลายแล้วพี่น้อง 10 ศอกเหลือบ่หลายแล้วครับ ตอนนี้เพิ่งเข้ามาพี่น้อง นี่ครับ ขายอครับผม เอาไปก็ มันก็สามารถใส่ได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าหันให้ดีก็คือให้ไป ให้มันแห้งกว่านี้ก็ครับผม แต่ไผบ่มีก็เอาไปใส่ได้ครับเนี่ย ขายอใหม่ๆเลยครับเนี่ย นี่ครับ ถามกันมาหลายพี่น้อง นี่ครับ ผมบ่ได้รับจองเลยพี่น้องเด้อ มารับเองเลยครับ ของมันมีบ่หลายครับ เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวก็น่าจะบ่ถึงอาทิตย์ก็หมดแล้วครับพี่น้องนี่ อันนี้ 8 ศอกงามๆพี่น้อง นี่ครับ 8 ศอกงามๆเลยครับผม ครับ เป็นไม้ไผ่ลวกพี่น้อง อันนี้หน้าเพิ่นเกาไว้แล้วครับเนี่ย เกาไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ขายอเขาพี่น้อง นะครับ วันที่ 24 บึงเฒ่าพี่น้องครับ ใครอยากได้ก็ทักเข้ามาได้พี่น้อง บึงเฒ่าพิจิตรครับผม นัดรับได้ครับผม นะครับ แต่มันยังไม้ยังเขียวด้วยพี่น้องนะ บอกก่อนนะครับ เอาไปก็ยังใส่บ่ได้ครับ เอาไปให้มันแห้งก่อนพี่น้องนะ สำหรับคนที่ใจเย็นๆพี่น้อง เก็บไว้ใส่ได้ครับผม ผมมันยังใหม่ๆเลย เอามาจากกอจากเขาเลยพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ จะเขียวแบบนี้ครับผม ให้มันแห้งประมาณจักเดือนหนึ่งก็ใส่ได้แล้วครับเนี่ย บางคนที่ถ่ายมันแห้งมาเอามันบ่ได้ครับ เดี๋ยวหมดครับ นะครับ ส่วนมากเขาสิมาซื้อไปคนละสองชุดสามชุด ว่าหั่นก็เอาเทิงยอเทิงขายอไปพี่น้องนะครับ สองชุดสามชุดครับ เขาจะเอาไปไว้เก็บไว้พี่น้อง เพราะมันของหายากครับ บ่แม่นสิมีตลอดครับพี่น้อง นี่ครับ ขอปรับราคาขึ้นนะพี่น้อง ปีนี้ครับ ของมันหายากอีหลีครับ กว่าสิไปเอามาได้ กว่าสิขนลงมาได้ครับ ขอปรับราคาขึ้นนะพี่น้องเด้อ ทักขึ้นมาได้ครับ นะครับ ชุดละจักบาทครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้พี่น้องนะครับ พอปีนี้ขอปรับราคาครับพี่น้อง ของมันบ่หลายพี่น้อง หายากแฮงครับปีนี้ นี่ครับ ใผสนอกสนใจก็ทักเข้ามาได้พี่น้อง สอบถามได้ครับผม ขอบคุณหลายๆครับ